เดี๋ยวพอไปถึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งชื่อให้เขา อ่า ตอนนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ เพราะว่าต้องบอกท่านผู้ชมว่าวัวราคาตกนะครับ เราเราเราก็เลยไปซื้อวัวเนื้อมาขุนนะฮะ เพราะว่าวัวเนื้อเวลาเราขายจะได้ราคาดีกว่านะครับ เพราะว่าเราขายตามน้ำหนัก ตามกิโลนะครับ
แล้วมีคนไล่ฟางให้แม็กไล่ฟาง
สวัสดีครับ สันติ Official สวัสดีทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ระวังมันกระชากออกนะ
ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มพี่ปูน จะมาเอาวัวไปขุนนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
ตัวนี้ เออให้ให้ให้เด็กไปตามด้วย
เมื่อวานโคบานแล้วก็
ออกด้านนี้ได้ไหมครับ
สายเหนือพลัดถิ่นเพิ่งทำ
ออกไม่ได้สักที
คอกวัวเสร็จนะฮะ
เราไม่ได้ดึงมัน
วันนี้เราจะทดลองเลี้ยงโคขุนสักสองตัวครับท่านผู้ชม งามคักเนาะพี่ปูนเนาะตัวใหญ่เนาะโอ้โห
จำหน่ายครับมีมาถ้าใครอยากสนใจคุณก็มา
โครง โครงสร้าง โครงสร้างได้หมดแล้วนะ
โครงมันได้ไง
มันจะใหญ่
โครงมันใหญ่
มีเงินจะซื้อจะสิบตัวอยู่ <laughs> อยากเลี้ยงงัวเหรอ
ไม่ ไม่ถ้าถ้าเราซื้อเอ่ออายุน้อยกว่านี้เนี่ย
ครับ
มันถูกกว่านี้จริงแต่เราต้องเลี้ยงนานกว่านี้
อืม ครับ
แต่อันนี้มันขึ้นสามารถอัดขึ้นได้เลย
แต่อันนี้มัน อันนี้มัน ขุนแป๊บเดียวขึ้นเลย
ใช่ครับ
เพราะว่า
แล้วอายุเขาได้
ถ้าให้เต็มกว่านี้นะ ถ้าเต็มกว่านี้ เรียกนายฮ้อยมาดูเฉยๆถ้าให้มันเต็มกว่านี้
ครับ เออ
สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปด
ขายได้เลย
ขายได้เลย
โครงมันได้
อืม โครงมันได้ใหญ่เลยเนาะ
เขาเขาอาจประมาณเดือนหนึ่งอะได้ถึงสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดเลยนะ
นี่สันติเอาไหมตัวนี้
โอ้โหคืออ้วนแท้
พี่ ไอ้กรบอกว่าไม่ไม่ควรเพราะว่ามันแก่แล้ว
เอาพี่ทำไมมันอ้วนแท้
อนาคตมันสั้น
อันนี้ห้าปีแล้วนะเขาเอามา
อืม
เจ็ดปีเขาเอามาขาย
เขานับบ่วงเขา แม็ก ไอ้ที่ชื่อแต่ ก็คือห่วง
คือบ่ งัวตัวใหญ่เติบอ่ะ สายเหนือพลัดถิ่น
จูงว่าซอยไอ้แน่นะ
จูงงัวไปให้โคบานเมืองร้อยเกิน Official ครับ ครั้งแรกของโคบานนะครับ จะลอง ขุนวัว
มามา ลูกมามามา
เดี๋ยวซอยกระจับยันเอาไปอยู่ตัวใหญ่
ระวังสวน
ระวังเด้อ มันมันสิมันสิอันนี้ได้พี่ลุงจับไปในเด้อ
เราได้บ้าง ไปลูกไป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 
โอ้ เมื่อกี้เพิ่งไปรับช่วงส่งต่อจากพี่ปูนนะครับ
เดินอยู่โอ้ยาตัวนี้ถ้ามีน้ำตั้งหน่อยเนาะ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าวัวราคาตกครับท่านผู้ชม เราต้องเอาวัวไปขุน วัวเนื้อไปขุนครับ วัวประมาณสองปีครับ ขุนขึ้นง่ายครับ
เดี๋ยวให้น้องไปด้วย
กำลังเป็นหนุ่ม วัวตัวผู้
มันชอบกินหญ้าไหมเนี่ย
ตัวละเจ้าบาทนะพี่ปั๊ม
สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่พัน สองตัวสี่หมื่นแปด แต่ว่าเพิ่นว่าโตซ้ำนี่มันขุนขึ้นแป๊บเดียว
ลูกปากเรา
ไปไป
ไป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 
ไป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 
ให้น้องถือด้วยไปเดี๋ยวให้น้องมานั่ง
ไปไปไป มา
ไปไปไล่กดซอยพี่ไปเห็นงานแบบนี้
ไอ้ไปเฮ็ดงานล่ะ
อ่าอ่าอ่าน่าอ่านอย่านะเฮ้ยเบาเบาลูกเบา
เดี๋ยวพอไปถึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งชื่อให้เขา อ่า ตอนนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ เพราะว่าต้องบอกท่านผู้ชมว่าวัวราคาตกนะครับ เรา เรา เราก็เลยไปซื้อวัวเนื้อมาขุนนะฮะ เพราะว่าวัวเนื้อเวลาเราขายจะได้ราคาดีกว่านะครับ เพราะว่าเราขายตาม อ่า น้ำหนักตามกิโลนะครับไปลูกไปเข้าคอกตัวใหม่นะ เข้าคอกใหม่นะลูกนะ เข้าใส่เฮ้า เข้าข้างหน้าปะ เข้าพุ่งก็ได้พี่ลุงอ้อมเอา ไปเลยไปเลย ไปเลยลูกไปเลย ไปเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอกใหม่ อ่า ทำคอกครึ่งวันเสร็จนะครับเมื่อวาน <laughs> อ่า สายเหนือพลัดถิ่นนะฮะ ไปดูกันครับท่านผู้ชม มาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอกใหม่ของเรานะฮะ น่ารักครับ ตัวใหญ่โครงสร้างได้ครับ วัวเนื้อ เขายังไม่คุ้นชินนะฮะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวโคบานกลับมาแล้วจะตั้งชื่อให้เขาครับ อ่าสำหรับ อี พี นี้ต้อง อ่าขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะ ส่วนเรื่อง อ่าเกี่ยวกับในเรื่องของวัว ในเรื่องของรายละเอียดนะครับ เลี้ยงวัวมือใหม่ ต้องเลี้ยงวัวแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้าไปติดตามที่ช่องโคบานเมืองและเกิน Official นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นโคบานจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ